Give me your, give me your, give me your attention, baby.
มิสเตอร์เฟรม from ลาดพร้าว มิสเตอร์ไต from ตาทอง มิสซิสข้าว from ลาดพร้าว มิสเตอร์โบ from รามอินทรา สปอนเซอร์ผู้ส่งเข้าแข่งขันได้แก่
Sale by B O
มิสซิสปาน from เชียงราย มิสเตอร์ต้า from ร่มเกล้า
ตาลักกือ
เขตไหนวะไอ้เหี้ยตาลักกึบ
แอคชั่น
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พวกเราครับ CHAISORO คอนเทนต์หลักๆครับเดี๋ยวเราจะมาท้าวิ่งแข่งกันครับผมอ่ะเดี๋ยวหกคนนี้ผลัดกันออกมาทีละคนท้าใครก็ได้วิ่งแข่งท้าเลยแล้วก็จะติดปลายนวมมีบททำโทษหรืออะไรกันก็แล้วแต่ตกลงกันเลยออกมาท้าทีละคน
ไม่ดูหุ่นหน่อยวะ ไม่ดูหุ่นหน่อยวะ
เดี๋ยว
เหี้ยหลับตาดูปะเนี่ย
ไม่แน่ฮะ
ไม่ดูหุ่นเลย
กะชนะแล้วมั้ง
ดิเอโก้มาราโดน่าก็หุ่นเนี่ยแบบมึงเนี่ยกูวิ่งเร็วจะตายได้แชมป์โลกฟุตบอลโลกด้วย
เหรอ นั่นเขามีการซ้อมไงอันนี้แม่งไม่ได้ซ้อมหาอะไรมาเลยเนี่ย
เฮ้ยแต่กูเคยเห็นในข่าวแบบพวกข่าวไฟไหม้เงี้ยคนอ้วนๆเขาก็วิ่งเร็วนะเว้ยเห็นวิ่ง
เออ โอ้ยเร็วอยู่แล้วเออ
แบกตุ่มออกจากซอยอ่ะ
แบกเครื่องซักผ้าแบกอะไรได้หมดอ่ะ
เดี๋ยวก็วันนี้ตามนี้เลยอยู่ที่ใครท้าใครก็ได้
พี่พี่ถามพี่วิ่งไหวปะ วิ่งไหวปะ
มึงเจอกับกูเลยปะล่ะ
เอ้ย เย็ดเอาเอาเอา
เอากับกูเลยปะล่ะ แข่งกับกูเลยไหม
เอาเอาเอา
ได้ได้
วิ่งวิ่งรอบนึงพักหนึ่งชั่วโมง
โอ้ โหเฮ้ย
วิ่งแค่สามนาทีพักชั่วโมงหนึ่งเนี่ย
นานไป
อ่ะฮะ
กูยังไม่ได้อายุแปดสิบใช่เวลาท้าคงท้าใครมันต้องแมนหน่อยโธ่เดี๋ยวคู่แรกเลยกูไก่ข้าวมา
อ๋อ
โอ้โห โคตรแมน
ผู้หญิงกับผู้หญิงไง
โคตรแมนเลย
ผู้หญิงกับผู้หญิง
เฮ้ยผู้ชายผู้ชายกับผู้หญิงอ่ะเดี๋ยวนี้อ่ะก็อย่างที่ไตบอกหุ่นแต่ละคนหรือความเป็นเพศชายเพศหญิงมันก็ไม่เท่าเทียมกันดังนั้นเดี๋ยวรอบแรก วิ่งรวมกันก่อนเพื่อหาแบบอัตราต่อรองหาลำดับที่หนึ่งถึงหกดูว่าใครวิ่งเร็วสุดใครวิ่งช้าสุดเพื่อเดี๋ยวเอามาเป็นแบบว่าเวลาถ้าคู่ไหนมาเจอกันเดี๋ยวเอาไว้แบบเป็นอัตราต่อรองสมมติตอนมาดวลกันอ่ะวิ่งกันครบแล้วตอนมาดวลกันอ่ะวิ่งกันครบแล้วได้ลำดับหนึ่งถึงหก
โอเค โอเค โอเค
ฮะ
วอร์มวอร์ม
ไหนท่าไหน
วอร์มไหนวอร์มด้านไหนวอร์ม
อ่ะรอบแรกวิ่งไปกลับวิ่งไปแตะสังกะสีวิ่งกลับมานี่เข้าเส้นชัยใครเข้าคนแรกตะโกนหนึ่งแล้วก็คนต่อมาก็สองสามสี่ห้าหกเสร็จแล้วเดี๋ยวเราแปะลำดับว่าใครหนึ่งถึงหก
ล้มปะเนี่ย
อ่ะไปตามนี้ มาวิ่งรอบแรกหกคนหาลำดับหนึ่งถึงหกเตรียมตัวฟังเสียงนกหวีดปี๊ดแล้ววิ่งไปเลยวิ่งไปแตะวิ่งกลับมานี่
มา เอ๊ะ ใช่หรอเอาเราไม่ เราไม่ต้องอย่างนี้หรอ
วิ่งวิ่งเข้าที่ ระวัง
มาหนึ่งมาหนึ่งอะไรเข้าไป
ขาเป็นไร พลิก
ขาพลิกขาพลิก
ฮะ
อืมขาพริก
ขาขวาพลิกขาซ้าย
มะนาว
ทำยำได้เลย อ่ะโอเคได้ลำดับแล้วนะ
เย้เบอร์หนึ่งว่ะไอ้สัส
เฟรมเบอร์หนึ่งป่านเบอร์สองต้าสามเก้าสี่น้องโบห้า ไถเบอร์หก
เขาเรียกว่าเปิดหัวนี่ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องการแบบผมไม่ต้องการตัวเลข
อ่า
อยู่ที่ นี่อ่ะของจริงอ่ะ
อ๋อ
ของจริงอ่ะ
มันมันต่อต่อให้เนี่ยโอเคได้ลำดับแล้วต่อไปเข้าสู่การท้าวิ่งแข่งเดี๋ยวให้เริ่มจากอันดับหกก่อน
เออ
ไตอยากท้าใครวิ่ง
ผมเนี่ยนะเออปวดคอไม่หายดอกเมื่อกี้ไป
เบอร์หนึ่งนี่
สมมติมึงเลือกเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเขาต้องต่อให้ไตในระยะที่ห่างกัน
อ่า
เออเบอร์หนึ่ง
ก็ต่อไปห้าเก้าโอ้โห
อืม
สมมติท้าหาคนวิ่งแข่งได้ก็ไปตกลงบทเดิมพันบททำโทษกันไตท้าใคร
อ่า ผมก่อนจริงใช่ไหม
ใช่
มันไส้แล้ว
มึงไม่ต้องมึงไม่ต้องมาบอก
อ่ะ นี่น้องโบไอ้ไตมันท้า
ไล่
โอเค
อ๋อ เออไตไปแข่งกับน้องโบ อ่ะเดี๋ยวเดิมพันก่อนติดไฟนวมอะไรกัน
เสนอกันเสนอกัน
เพื่อความตื่นเต้นความเอาจริงเอาจังในการวิ่ง
ให้ตื่นหน่อยมะนาว
มะนาว
เออก็ผมบอกอยู่ว่าข้างนี้พริกข้างนี้มะนาวเออมะนาวหน่อย
จัดไป
ได้ อ่ะคู่แรก
อือฮึ
ไตกับน้องโบสิ่งที่มาติดปลายนวมกันคือมะนาว
กินหกลูกเลยเหรอ
แล้วแต่จะเดิมพันกันกี่ลูก
อะคนละลูก
ลูกลูกเดียวพอลูกเดียว
หนึ่งลูก
เราเปิดลูก
คนแพ้กินหนึ่งลูกอ่ะโอเคตามนี้
โอเค เฮ้ย
โอ้อันนี้ใครแพ้เหมือนนี่เลยวิ่งเปรี้ยว โอเคมาเตรียมตัวน้องโบต่อให้ไตหนึ่งเก้าอ่า
โอ้ยก้าวเยอะจังอ่ะ
อ่าโอเคคู่นี้เตรียมตัวนะครับวิ่งแตะกำแพงวิ่งกลับมาเอาอกชนเส้นชัยใครถึงก่อนคนนั้นชนะโอเคเตรียมตัวครับ
ครับผม
เข้าที่ ระวัง ไปแล้วไปแล้ว เรียบร้อยครับไอ้ไตชนะไปอย่างเฉียดฉิวครับโอ้โหถึงก็ต้องดูภาพรีเพย์
อุ้ย เมื่อกี้เหวอเลย
อะไรอ่ะ
ทำไมมีสังกะสีไปนู่นแล้ว
เบรกไม่อยู่เหรอ
เออ
คู่แรกครับไตชนะ
กินเลยใครชนะกิน
อ่ะ ขอสัมภาษณ์หน่อยครับคุณวิ่งได้ยังไงครับถึงชนะครับ ทั้งทั้งที่คุณเป็นแบบเป็นบ๊วยอ่ะเป็นคนตัวรองบ่อนขอสัมภาษณ์หน่อยครับ
โดนผลัก
ครับ
มีอะไรจะบอกกับที่บ้าน
มีอะไรจะบอกบอกมา
กินเลยพี่อ่ะ
อ่ะน้องโบแพ้ที่คุยกันไว้วิ่งเปรี้ยวไปวิ่งเปรี้ยว
ขอเวลาครึ่งชั่วโมงไหมครับ
ทำไมครับ
น่าจะหายไปสักเฟรม
อือหืออือหือ ตัวลง
ไปทั้งลูกเลย
กินกัดกัดกัดแบบเอาน้ำ
อือหืออือหือ
กัดเออ
เอ้ย
กัดเออ
เออ
ดูน้ำดูน้ำ
เอ้ย
เป็นไร
อุ้ยตาสว่างแล้ว
เปรี้ยว เชียร์เชียร์เชียร์
เอาเปรี้ยวเอาเชียร์
อ่ะ คู่ต่อไปอ่ะน้องโบครับน้องโบครับจะท้าใครครับ
ครับเบอร์หกค่ะ
โอ้ยรอบแก้แค้นเออ
เฮ้ย
ว่าไงจะรับคำท้าเปล่าเมื่อกี้เพิ่งชนะมาหมูหมูมาให้เชือดรับก็ได้ไม่รับก็ได้อ่ะ
เฮ้ย
รับพี่เหรอครับดิวอยู่แล้ว
เออ
เฮ้ ย
กลัวไหนอะ
ก็อยากแก้แค้น
งี้ดิวะเออ
กลัวไหนอะกลัวไหน
อ่ะเหมือนเดิมครับห้ากับหกห่างกันหนึ่ง
แต่ขากูไปไกลแล้ว
น้องโบต่อให้ไตหนึ่งเก้าไตไปหนึ่งเก้าตัวครับคู่นี้นะครับเป็นนัดล้างตานะครับน้องโบนะครับจะล้างตาแก้แค้นได้หรือไม่
ล้างตาล้างท้องก่อนไหมพี่อะ
บทติดปลายนวมอะไรกัน
อืมครับเขาเสนอมาแล้วครับเขาเลือกผมอะ
มะนาวเหมือนเดิม
โอเค
กี่ลูก
เฮ้ยสองลูก
อ่า มะนาวสองลูก
<laughs>
มะนาวสองลูก
สองลูกทีเดียวเลยเปล่าอ่า
เอ้ย พี่เต็มกระพุ้งแก้มเหมือนเลย
ต้องอมคาไว้
เขาคาไว้
กี่วิกี่วิ
ห้าวินาท
อ่า
ี
เตรียมตัวรอฟังเสียงนกหวีด ไป ไปแล้วครับไปแล้วครับสูสีครับตอนนี้สูสี ไปไปได้ก่อน เรียบร้อย ไตชนะครับ ชนะไปอีกรอบครับผู้แพ้ครับ เมื่อกี้เราพูดว่าอะไรบ้างอะไรนะกี่ลูกนะ
สองสองลูกสองลูกสองลูก
อ่า เออยัดพร้อมกันไหม
ยัดพร้อมกันเลย
ยัดที่ไหน
ข้างกระพุ้งแก้มเต็มกระพุ้งแก้มเลย
ต้องกลางไว้กี่วิ
เอาค้างไว้
กี่วิกี่วิ
ห้าวินาทีห้าวินาที
อ่า
เวรกรรม ตามทันกันในชาตินี้
ห้าวินาที
อ่ะทำเฮ้ยเฮ้ยมึงวางฟอร์มผู้ชนะหน่อยเฮียทำเหมือนแพ้เลย
เก่งครับเก่งครับลูกแรกเข้าไปลูกสองกำซ้ายขวาครับ
ขอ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 อืม
เข้าเข้ากระพุ้งกระพุ้งอ่ะลูกแรก ลูกสองลูกสอง
โอ้ยกล้าเอาห
เออ
เฮ้ยเฮ้ยข้างนี้อ่ะ
ได้ได้
เออ
เออ ค้างไว้ค้างไว้ห้าวิ ค้างก่อนยังไม่ถึงห้าวิ
กัดด้วยกัดด้วย
อ่ะกัดด้วยกินไปด้วย
ไอ้ขมมาเนี่ยขมมาก
ลูกแรกครับอ่ากระพุ้งขวาลูกสองกระพุ้งซ้าย
หนึ่งสองสามสี่ห้าเฮ้ย
เดี๋ยวสองลูกเฮ้ย ไปกระพุ้งซ้ายค้างไว้ห้าวิหนึ่งสองสามสี่
เหมือนยาย
ห้าโอเค
เหมือนยายเลยนะ
เคี้ยวได้
ไม่เขียวเขียวไม่ได้เขียวกันงงเขียวกันงง
เฮ้ยเคยเห็นป่ะกบเคโล เคโลเคโลเดี๋ยวสีเขียวเลย มา คนต่อไปครับน้องเข้าอยากท้าใครวิ่งแข่งครับเลือกดีๆนะเลือกพี่แพ้นะ
ใครคะเลือกใครเบอร์ไหน
เลือกใครพูดชื่อเลย
พี่ตา
เฮ้ยผู้หญิงเหมือนกันสู้เขา
เฮ้ยผู้ชายกับผู้หญิง
เฮ้ย
เฮ้ยอยากแพ้เหรอน้อง
มึงหัว พี่มีนี่
ไม่ต้องหัว
ไม่หัว
พี่มีรูรับแรงลมอยู่ข้างหลัง
ไว้แบบว่า
เออเหมือนที่รับลมแรงพุ่งพุ่งไปอ่ะเออ
ไว้ให้ลม น้ำลม นายตัด
ดูดเออดูดลม
รู้ตูดยิงนายตัดโอ้ยอยากโดนอะไรพูดมาน้องพลาดแล้ว
ฟุบวิ่งไปเออ
เย็ด
ที่มาเลือกพี่ยังไงน้องเหมือนฆ่าตัวตายเหมือนทำตัวเอง
โดน โดนตบเหม่งสองทีเน้น
ได้ ได้
ตีอ่ะมันจะเป็นการตีแบบนี้
อ๋อ
ๆใช่ ไม่แรงกว่านี้
พอแล้ว
ไม่เป็นไร
ลืมถอดแหวนด้วย
ไม่เป็นไร
ขอโทษขอโทษ
มา เชิญ ต่อให้หนึ่งเก้า
เฮ้ย
เนี่ยสามกับสี่ห่างกันหนึ่งไปหนึ่งเก้า
หนึ่ง
เฮ้ยมันจะโดดข้ามสะพานเหรอ จะข้ามล่องคลองเหรอ
เก้าไง
เออเก้าอย่ากลัวดิอย่ากลัว
เออหนึ่งเก้า
เอออะไรอ่ะ
อย่าโวยวายอย่าโวยวาย
อะไรอ่ะมึงโดดข้ามคูคลองเหรอ
เป็นผู้ชายไม่ใช่หรอ
เออ
เออหนึ่งเก้า
ได้
เออ
ให้สองเก้าเลย
เจ็บเป็นผู้ตุ๊ดก็เป็นอย่างเงี้ย
เฮ้ยพูดเล่น
เฮ้ย
ก็สองเก้าไงพูดแล้วห้ามคืนคำ
เออเก้าเก้า
ได้มา
เตรียมพร้อมนะ ดีเสียงบีบไปนะ
เออ
อ่ะ นกหวีดปื๊ดปี๊ดไปนะ
โอเค
ไม่นับไม่นับนะอ่า
เออ
จะเอากี่ปี๊ดปี๊ดหรือว่า
โอ้ย ปวดเข่าแล้วอ่ะกูเป่าสักทีเหอะ
ไม่บางทีการแข่งขันบางทีมันแบบปี๊ดก็คือไปแต่หรือบางทีแบบปี๊ดอย่างเงี้ยเอาปี๊ดไหน
เออจะปิดไหนปิดเดียวปีดยาวกูก็วิ่งอ่ะตามนั้น
โอเคโอเคโอเค
มา
มาเริ่มนะ
เออ
มา
ตาย ตะคิวตะคิวตะคิวเหรอ
เฮ้ย ยังยังยัง
ตะคิวเหรอ ใช่เหรอ
ปวดเข่าเมื่อกี้ไอ้เหี้ยไตยื้อ
เฮ้ยนกหวีดเป็นไรอ่ะเมื่อกี้เสียงแม่งลั่นเอง
จริงปะเนี่ย
เออ
สรุปครับก็ข้าวชนะครับรอบนี้ได้ทำโทษ
กลางหน้าผากเน้นเน้นสองที
เน้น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 
หนูไม่ถนัดอ่ะหนูไม่ถนัดข้างนี้อ่ะ
อันนี้เออ
เดี๋ยวถนัดขวา
ตัดขวา
ถนัดขวาเอาเต็มมือเลย
อ่ะอีกทีนึง
อีกทีนึงอีกทีนึง
เต็มมือ
ฮะ
เต็มมือ
อุ๊ย
ดังเลย
เออ
ไม่ดังอ่ะได้ยินไหมมันไม่ได้ยิน
ตบไม่เป็น
เอามาใหม่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ถึงจะดัง
อีกรอบต้องอีกรอบหนึ่ง
ตบไม่เป็น
มึงเอาเต็มมือดิ
เออ
เฮ้ย
ไม่ดังไม่ดังเมื่อกี้กล้องไม่ได้ยิน
เอ๊ะ
ไม่ดังแต่แน่นในสัตว์
ได้ยัง
ได้แล้ว
ได้
ได้แล้วไอ้เหี้ย
เรื่องเลย
ไป
ครบสองทียัง
ครบแล้ว
เพไว้ไว้ไว้
อ่า
ดูหน้าผากดิดูหน้าผากดิพี่โบ
เฮ้ยทูโทน
ไอ้
ล้ม
ทูโทนเยอะ
ไอ้ตบกูกูไม่ว่าหรอกแขนของแม่งเยาะเย้ยกูดูได้แผงดิ
ล้มมะเนี่ย ล้มมะเนี่ย
อ่ะไป
ไปต่อไป
เดี๋ยวคนต่อไปต่อไปพี่ต้า
อืม พี่ต้าท้าใคร
ท้าผู้หญิงมันจะดูไม่แมนเว้ย
เอ้ย
เออ
มันต้องผู้ชายกับผู้ชายเว้ยเฮ้ย
ว่าไงพี่
เฮ้ย เอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะ เอาว่ะ
แล้วผมเบอร์หนึ่งนะ
ห้าวมึงอ่ะ
ไม่ห้าวหรอก
เออ
รู้จัก
ธรรมดา
โค่นเบอร์หนึ่งป่ะ
ฮะ
ยิ่งใหญ่ยิ่งล้มดังเข้าใจป่ะ
ได้ได้ได้
อ่ะท้ายปาน
เอาเฮ้ย
เอา จริงปะเนี่ยเดี๋ยวจริงเนี่ย
เดี๋ยวเล่นอยากอยากซัดไอ้นี่
เฮ้ยได้เลย
เอาเลย
ไอ้เฟรมต่อให้กูสองเก้าติดไปนวมสี่งิ้ว
ได้ หาสี่นิ้ว
สี่งิ้วทาหน้า
ได้
ทาแขนทาคอ
ได้พี่ทาแขนทาคอ
ทาคอ
ทำอะไรนะ
สี่งิ้วสี่งิ้ว
สี่นิ้วทาแขนทาคอ
หูแค่นี้เองเหรอต้า
ทาด้วยตบด้วย
อ่าได้ได้
ตบห้าที
ผมไม่พี่ให้พี่ทาแล้วตบได้
ทาสี
เฮ้ย
ทาสีงิ้วทาคอทาแขนตบห้าทีตามนี้
ได้พี่
เฮ้ย
มา
เอาเว้ยเอาเว้ย
สองเก้าใช่ไหม
สองเก้า
อันนี้ผมต้อง
พี่พี่เอาไว้จัด
ไม่
สองเก้า
อ่า
โอ้โห
อุ้ย
ไอ้เหี้ยเก้าถ้าเก้าอย่างนี้พี่ไปนู่นเลยเหรอ โกงไม่โกง
ไม่
สองเก้า
เหลี่ยม
โกงอ่ะโกง
เว้ย ไม่ได้โกงก็ลำดับไงหนึ่งกับสามกับสองเก้ามา
อยากแพ้ใช่ไหม
มา
มามามา
มามามา
ฟังเสียงนกเขานะ
นกเวท
ไม่มีอยู่ตัวหนึ่งตรงเนี้ยฟังมันไว้ว่ามันร้องไงมาเตรียมตัวพร้อม
เฟรมสู้สู้
เรียกกับตัวไม่ทัน
ใจผีครับผม
โอ้เล็บ ล้าง เฮ้ยดีนะกูไม่โดนเฮียไม่ต้องอาบน้ำอีก
โอ้
โอ้หน้าเขียวไป
จับตา
บอกเลยว่า
น้ำเย็น
ยินดีกับพี่ต้าหน่อยเฟรม
เอาไง
เฮ้ย
เอาพี่
ไอ้เฟสโอ
ก่อนหน่อย้ก่อนหน่อยก่อนหน่อย
ยโอ้ยไอ้งูพิษ
กอดกอดกอด
เฮ้ย โอ้ย มาตบอีกห้าที ฝึกมาใหม่แน่น้องรู้จักอันนี้เปล่าเดวิดชิปโชเก้นักวิ่งสถิติ
มีโชเกเปล่า มีชิปโชเกเปล่า
เฮ้ยมึงขำเยอะๆเหรอฮะฮะชิปโชเก้แล้วขำเหรอขำเหรอ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
ว่าทางจะปิด
เป็นไง ไปคนต่อไป อ่ะคนต่อไป
ครับ
น้องป่าน
น่ารักชิบปุงเลย ไม่เจอแล้วผมโคตรคิดถึงเลย
เขามาจากเชียงรายนี่เขาวิ่งมากรุงเทพปะเนี่ย เออ วิ่งสวนกับพี่ตูนอยู่ตอนนั้นจะท้าใครวิ่ง
เมื่อกี้ พี่ก็น่าจะรู้ว่าหนูกับเฟรมเป็นเพื่อนกัน
เออเนี่ยวิ่งแข่งกับเพื่อนไม่โคตรหนุกเลย
พี่อะทำเพื่อนหนูเจ็บพี่อะทำเพื่อนหนูเปื้อน
มันเรียกพี่อ่ะสามรอบ มันพี่อ่ะพี่อ่ะ
หนูจะท้าพี่ต้า
มึงอยากโดน
จัดไปครับลิขิต
ได้ได้ถ้ามึงอยากโดนกูจัดให้ เอางี้เห็นเป็นผู้หญิง
อ่ะ
เท่ากันเลย
อ่ะได้
ไม่ต้องต่อให้พี่
โอเค
ติดไปนวมอะไร
ทาสี
ทาสีนี่กูก็โดนไปแล้วเนี่ยทาสีทาสียังไง
ทาสี อะไรดีวะ พี่อะท้าเพื่อนหนูหน้าแขนแต่พี่อะต้องถอดเสื้อทาทั้งตัวแต่มาเป็นเพื่อนในเฟรมเลย
ถ้าป่านแพ้ป่านก็ต้องถอดเสื้อทาทั้งตัวดิไม่
เฮ้ย
พี่ตาโดนอยู่แล้ว
ห้ามโดนให้คนอื่นมาโดนแทน ของป่านหน้าแขนตัวไม่ต้อง
อ่ะ โอเค
อ่ามา
เฮ้
โอเคได้
ย ถีบเหี้ยนี่ถีบ
อะไร
ระวัง
มา
เตรียมตัว
ระวัง
ได้ถ้ามึงอยากโดนกูจัดให้
พี่อะทำเพื่อนหนูเจ็บ พี่อะทำเพื่อนหนูเปื้อน
ระวังยุงกัดระวังยุงกัด ระวังยุงกัดยุงแม่งเยอะมากเลย
ใจ
ก็มีแต่ระวังไป
อ๋อ
ระวังแล้วระวัง
ระวังเตรียมตัว
เฮ้ยเร็ว สุดยอดเมื่อกี้จะล่วงแล้วอะ ตอนแรกเกือบพลิกล้ม
อ้าวเมื่อกี้จะล่วงแล้ว
เอาเลยครับ
ครับครับ
พี่ปาน
แพ้ครับผม
มาเลยครับมาเลยครับ
นั่งเลยครับผม
เฮ้ยช่วง
ทีนี้ดีกว่า
ใกล้เทศมานเอ้ยเทศมาน
เทศบาล
เทศกาล
We wish you a Merry Christmas
เฮ้ยเนี่ยแต่งตัวเป็นซานตาคลอส
เออ
เออนี่ไงเขียวแดง
ไปไป
เออ
เขียวแดงนี่ไง
ต้องมันถอดแหวนก่อน
อะไรเขียวแดงลงเลยลงเลยลงเลย
ไม่ต้องเอามาไม่มันจะต้อง
นี่แหละก็เดี๋ยวไปอาบน้ำกับไอ้เฟรมนะ
เฮ้ยเอา
We wish you a Merry Christmas.
เฮ้ยพี่โบไม่ต้อง ทาฟันสี
We wish you a Merry Christmas.
เหลืองอะไม่ต้องไปทาฟัน
ก็ไม่ได้ท้าไอ้สัตว์
อ๋อคือมัตตาร์ดนี่ว่ะ โอ้ย คนบ้าชอบอมมัสตาร์ดเล่น
We wish you a Merry Christmas
มันล้างยาก
and a Happy New Year.
พี่ต้า
อุ้ย
ได้มาแล้ว
We wish you a Merry Christmas.
ไปไหมคะก็
We wish you a Merry Christmas.
เฮ้ยตูดไม่ต้อง
ไอ้เฟรม
ท้ายหมดไปไง
ไอ้น้ำหนาว
ตูดไม่ต้อง อุทยานแห่งชาติเหรอ
ขอสีแดงหน่อยขอสีแดง
น้ำหนาว
พี่ปานเป็นไงบ้างครับพี่ปาน
บอกแล้วพี่จะทำใครเจ็บก็ได้พี่จะทำเพื่อนหนูเจ็บ พอยังไม่พออีกเอาอีกเอาอีก
พอแล้ว
ไปพอแล้ว
อีกเอาอีกลูก
ไม่ไม่พี่
ตัวอะไรครับนี่ อะไร
ตัวเหี้ย
เฮ้ย
โหพี่หนักกว่าผมอีก พี่หลากสีกว่าผมอีกอะ
ท้าใคร
เอางี้เอางี้เอางี้ผมจับฉลากดีกว่า
เออ
อ๋อ
นี่มีผู้
ขอผู้
นี
เชิญ
เชิญ่ผู้เชิญรางวัลนะครับเชิญรางวัล
เฮ้ย ให้ผมบอกบททำโทษที่ผมคิดเลยไหม
ให้พี่คินจับดีกว่าให้พี่
อ่ะได้
อ่า
บอกก่อนค่อยจับอ่ะ
คินจับ พี่คินจับไหม
บททำโทษ
อ่าบททำโทษที่ผมคิดไว้ก็คืออ่าโดนแป้งอ่ะละเลงทั้งตัวแล้ววิ่งไปกลับห้ารอบ
โอ้โห
โอ้ยเฮียเอ้ยอย่าดู
เตรียมตัวไว้เลยสี่คนนี้เตรียมตัวไว้เลย
อย่าดูก็แล้วกัน
อ่ะจับ
น้องคินจับให้หน่อย
เฟรมจะเลือกจับฉลากวัดดวงเอาว่าจะได้แข่งกับ
ผมให้หลานจับให้เลย
อ่า
ใคร
น้องจับ
อ่า
อ่าน้องคีนจับครับ
ให้หลานจับให้หลานจับ
นี่
อ่าเปิดเองด้วยเอา
ครับ
นี่
วางเกมก่อนไหม พี่ต้า
อ่ะพี่คินโชว์พี่คินโชว์พี่คินโชว์กล้อง เอ๊ะ
พี่ต้าได้ครับ
ตามกติกา
โหหลาน โหหลาน
นี่คือนี่คือแบบว่าคู่สุดท้ายคู่ชิงเลยแล้วแบบของเดิมพันนี่โคตรเดือดอ่ะ
รัดเชือกที่รองเท้าให้แน่นกันพิษแล่นเข้าสู่หัวใจ
เออแล้วมัดเชือกที่ประตูน้ำอ่ะ
เชือกรัด เพชรบุรีตัดใหม่ให้แน่น กันพิษแล่นเข้าสู่รามคำแหง
มา
Google Map มา
มามามาเตรียมตัวเตรียมตัวเตรียมตัว
จะเป็นการวิ่งที่กูวิ่งจริงจังที่สุด
ตอนนี้เป็นการแข่งขันระหว่างสีฟ้าและสีเหลือง
สีเขียว
ฟันเหลืองไง
มา
มา
เฮ้ยเอาเลย
มา
อะไรอะไร
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว เที่ยวกันเที่ยวกันมา
ทักทำไมวะมันไม่ทักแล้ว
มาเตรียม
เฟรมโซโซ
อืมอืม
พี่เฟรม
เฟรม payback ครับผม payback payback
นิดเดียวเอง
เออแต่นิดเดียว
เดียวพี่ต้า
ไอ้เหี้ยถ้าเมื่อกี้พุงพี่ยื่นหน่อยชนะ
อุ้ยสุดยอดอ่ะ ถ้าต่อนี่เฟรมเพแน่
ได้อะไรวะ เราได้อะไร
นั่นน่ะดิไปไปเลิก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่า
เลิกเสร็จแล้วไปแยกย้าย
บทลงโทษ
มีที่ไหนล่ะชวนมาวิ่งแข่งวิ่งแข่งก็วิ่งแข่งเลย
บทลงโทษอะไร
ทำไมเคยดูโอลิมปิกเขาวิ่งแข่งกันเสร็จเขามาทำโทษกันมันเคยมีด้วยเหรอชนะก็ได้แชมป์ได้เหรียญ
มันมีเหรอ
แพ้ก็ตกรอบกลับบ้านมันเคยมีเขามาทำโทษกันด้วยเหรอ
ไม่มี
มึงไปดูโอลิมปิกการวิ่งที่ไหนมา
เออ
บ้าหรือเปล่า
แล้วเราละเลงแป้งเราวิ่งห้ารอบ
เฮ้ยเหม็นแป้งเหรอ
เออ
ไป วิ่งกี่รอบ
วิ่งห้ารอบ
ห้ารอบอะนะ
ไม่คิดไม่ฝันกูได้ไงเนี่ยแยกย้ายอาบน้ำ
เฮ้ยเฮ้ย
เลย
วิ่งห้ารอบจัดไป อยากวิ่งดีนะเตรียมตัว
พี่
ยากตรงไหน
เออเข้าที่
พี่
เฮ้ยโอ้แป้งกระจายเต็มเก็บแป้งหน่อยอย่าให้แป้งหก เออมาเตรียมตัวนะ หนึ่งสองสามปี๊ด
เอารอบปฏิบัติ
เหมือนโกสไรเดอร์เลย
เฮ้ยวิ่งไปดูดบุหรี่ทำไม อย่าดูด
วิ่ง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 ไปไปไป
เหนื่อยแล้ว
เร็วเร็วเย้ จบ
จบแล้ว
อ่ะเสร็จแล้ววิ่งเสร็จแล้วกวาดด้วยพี่ทำออฟฟิศ
เคลียร์พื้นที่ เก็บ เออ
กวาดเลย
กวาดครับผม
เก็บกวาด
เนี่ย
กวาดโอ
เลยเก็บเก็บ
เออ
ฝากติดตาม CHAISORO ด้วยนะคะผม Sale by B O สนับสนุนคลิป นี่ชวนมาเล่นดีนะ บ๊ายบาย
รีบกวาดรีบกวาดเร็วไปคีบมาเร็วออกมาเร็ว
เฮ้ยไปไหนกันหมดแล้ววะโอ้โหเฮ้ยว่าจะวิ่งโชว์อีกแล้วสิบรอบ
หายใจให้ทันก่อน
วิ่งไปเชียงรายแข่งกับกูเปล่า